ฮือฮาหนัก เลขตาไข่วัดโบสถ์ตรงกันเด๊ะๆถึง สี่ ชุด ชัดๆ งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันอังคารที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ เหลือเวลาอีกแค่ สอง วันเท่านั้นนะคะ วันที่พวกเรารอคอยใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ยังไงเรามาลุ้นกันอีกทีว่าชุดไหนจะเด็ดจะปัง แต่สำหรับแนวทางนี้ชุดนี้ถือเป็นเจ้าเก่าขาประจำ ที่ถือว่าสร้างความฮือฮาให้กับพี่น้องชาวอ่างทองอีกชุด เพราะเลขที่มีการเปิดเผยถือว่าบังเอิญสุดๆ ตรงกันถึง สี่ ชุด ชัดๆ จัดไปจ้า ก็จากข่าวข่าวล่าสุดสดๆร้อนๆที่มีการเปิดเผยเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ เกี่ยวกับชุดตัวเลขอ่างน้ำมนต์ของตาไข่วัดโบสถ์ราชศรัทธา ที่ตั้งอยู่ในตำบลบางระกำ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ที่ถือเป็นอีกชุดที่พี่น้องชาวอ่างทองเขาฮือฮาหนักมาก เพราะเห็นเลขลอยเด่นและเกาะกลุ่มกันสวยงามมาก ไม่ว่าจะเป็น ห้าหกสี่ และ สองแปด และที่เด็ดไปกว่านั้นเลขอีกชุดที่ได้จากการจุดธูปเสี่ยงทายที่ถือว่าสร้างความฮือฮาขึ้นไปอีกระดับ เพราะเลขจากธูปเสี่ยงทาย สาม ชุดเหมือนกันราวกับแกะ ไม่ว่าจะเป็น สามสองแปด ที่เหมือนกันถึง สอง ชุด ส่วนอีกชุดก็แค่สลับตัวเลขกัน เพราะเลขที่เห็นก็ลอยเด่นชัดๆ แปดสองสาม เอาละสิเพื่อนๆ เลขจากธูปเสี่ยงทายที่จุดต่อหน้าตาไข่เหมือนกันเด๊ะๆทั้ง สาม ตัวคือ สามสองแปด และมีหนำซ้ำเลขในอ่างน้ำมนต์อีกจุดก็เห็นเป็น สองแปด อีกด้วย สาธุค่ะเพื่อนๆ ยังไงเรามาลุ้นกันชุดเลขตาข่ายวัดโบสถ์ราชศรัทธา ที่บังเอิญเหมือนกันขนาดนี้จะทำให้พวกเราสมหวังปังๆกันไหม แต่ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับชุดเลขที่ชอบกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ